กราบสวัสดีค่ะกราบสวัสดีทุกคนกราบสวัสดีทุกท่านนะคะเข้ามาแล้วก็นะคะเน็ตมันพัมหรือยังไงวันนี้บอกสิ เข้ามาแล้วก็1ไลค์1แชร์ค่ะทุกคนค่ะทำไมมันไม่ขึ้นผู้รับชมคะ นะคะเข้ามาแล้วก็1ไลค์1แชร์ค่ะ กูบอกเลยว่าเลิกงานปุ๊บก็คือไลฟ์เลยค่ะนะคะ มึงเสือกเหรอฮะหรือมึงไม่แหกตาดูเลยอีสัตว์ฮะ แหกตาดูก่อนจ้ากูบอกว่ายังไง นะคะเข้ามาแล้ว1ไลค์1แชร์ค่ะ คนพัมมากกว่า คนพัมมากกว่าอะไรมากกว่าควยมึงเหรอฮะมากกว่าส่วนไหนมึงก่อนอีดอก นะ เข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์กันด้วยสวัสดีค่ะพี่หญิงลีสดสวยสวัสดีค่ะแม่ รู้ไหมทุกคนวันนี้นะคะกูเกือบไม่ทันขึ้นเวรค่ะเพราะว่านะคะเกือบจะเที่ยงคืนแล้วค่ะดู MUT นะคะขอปิดพัดลมก่อน นะคะ เกือบจะเที่ยงคืนค่ะนะคะ ดู MUT เสร็จอ่ะ มาดูคอมเมนต์ของ พวกเหี้ยนะคะที่แกงกูแบบนั้นแกงกูแบบนี้แกงกูแบบนะอีสัตว์นะถ้าว่าไม่รู้ดีนะคะถ้าว่าไม่ได้ใช้ใกล้ชิดกูอย่าเสือกตรัสรู้ก่อนค่ะนะคะอย่าเสือกตรัสรู้ก่อนนะคะฝากนะคะอย่าเสือกรู้เสือกเห็นเรื่องชาวบ้านชาวช่องค่อยมากค่ะ นะคะ แม่ใช้ยาสีฟันของอะไร ของมึงค่ะ นะคะยาสีฟันน้ำควยมึงจ้ะ นะต่อไป หวัดดีค่ะพยาบาล พยาบาลแก่ไว้ใช้กับแม่มึงค่ะกูพยาบาลสาวค่ะน้องเฟิร์น29ค่ะปีนี้โตขึ้นมา1ปีเป็น29อีสัตว์ นะคะอย่ามาดอกทองช้างลากเย็ด นะคะกูไม่ได้แก่ตามที่เยี่ยมึงบอกนะคะเพราะฉะนั้นแก่ของจริงคือพ่อแม่มึงค่ะไอสัตว์ ไหนว่า6 โมงอีแก่ มึงดูมั่งค่ะกูพูดว่ายังไงกูบอกว่าเลิกงานปุ๊บไลฟ์สดอีสัตว์ อีควาย สัตว์บาท มึงไม่ดูเหรอ กูมาก่อนการอีวกอีควาย ขายโง่ขายบ้าขายเปรตอีสัตว์ พญายมโลกพญายมโลกไว้พ่อมึงจ้าไว้โคตรพ่อโคตรแม่มึงจ้ายมโลกนะคะ ขอเคาะหัวหน่อยได้ไหมหัวหน้าเคาะ มาค่ะ ถ้ากูไม่เคาะกลับอย่ามาเรียกกูว่าอีเฟิร์นจ้ะมาค่ะนะคะกูพร้อมเคาะมากนะคะแต่กูไม่เคาะมงค่ะนะคะกูค่อยกะลาแตกไปเลยจ้ะ มันต้องด่าแซ่บๆแบบนี้ค่ะน้องเฟิร์น29ใช่นะคะขายโง่ขายบ้าขายเปรตขายความเหี้ยความจัญไรอีสัตว์กูมาก่อนเวลาแล้วยังเรื่องมากอีกควายเวลากูมาแบบ กูหายไปแบบไม่ได้ไลฟ์หรือว่ากูช้าไปสัก 2-3 ชั่วโมงอีสัตว์นะคะยังไงยังไงก็ติดตามกันอยู่อีดอกทองแต่เพราะว่ากูมาก่อนเวลาทำเป็นรับไม่ได้อี innocent นะคะขายเหี้ยนะมึง นะ ไม่พูดหยาบครับอ๋อไม่พูดหยาบไม่ได้ค่ะนะคะเพราะว่า มันเป็นนิสัยใจคอมาแล้วค่ะต้องหยาบค่ะถึงว่ามี ผู้ติดตามแต่ถ้าไม่หยาบ ไม่ใช่น้องเฟิร์นค่ะไม่ใช่อีเฟิร์นจ้ะนะ แผนกวิญญาณแน่ๆแบบนี้ วิญญาณค่ะแต่วิญญาณโคตรพ่อโคตรแม่มึงจ้ะนะโคตรพ่อโคตรแม่โคตรสักราชรากเหง้าของมึงจ้ะนะคะวิญญาณที่มานั่งพูดอยู่นี่ก็คือนะคะวิญญาณที่ต่อมาจากโคตรพ่อโคตรแม่มึงจ้ะนะ สวยสุดคนเดียวในเปลว นะคะในเปลวในป่าช้าหรือในกูโบก็แล้วแต่แต่กูไม่สวยสุดหรอกมีคนสวยกว่ากูอีกนะคะก็คือคนที่พิมพ์มานะคะสวยแบบนะคะสวยแบบเจ้าเปลววิ่งค่ะสวยแบบนะคะเจ้าที่กูโบหนีจ้ะนะคะความเปรตหนองเฮอนะกูไม่รู้จะหา ศัพท์คำไหนมาด่ามึงแล้วไอสัตว์ นะคะ29หน้าแก่ตรงไหน หน้าแก่ตรงไหนโบท็อกเข้าไปเท่าไหร่ นะคะฟิลเลอร์เข้าไปเท่าไหร่ แก่ตรงไหน นะคะไม่ได้แก่ในรูหว่างขาแม่มึงจ้ะ อยู่เหมือนคนไม่อาบน้ำอีสัตว์กูบอกแล้วว่ากูยังไม่ได้อาบน้ำเดี๋ยวกูไปจะไปอาบน้ำ หลังจากไลฟ์สดพบปะกับมึงเสร็จอ่ะ นะคะเดี๋ยวกูจะไปอาบน้ำอีดอกทอง มึงอย่าทำเป็นโอ๊ยนะมึงอย่าทำเป็นเจ้าอนามัยนะคะขอบอกนะคะอีสัตว์ นะคะก่อนที่ว่าเขาจะกลับมาบ้านก่อนที่ว่าเขาจะเข้ามาใกล้ชิดคนที่บ้านอีสัตว์เขาล้างมือ7ขั้นตอนมาเรียบร้อยแล้วอีควาย นะคะแล้วก็นะคะเขามีชุดป้องกันเรียบร้อยค่ะนะคะอีสัตว์เวลาเขาทำงานมึงอย่าโง่ นะคะมึงไปอยู่ตรงไหนมึงอย่าโง่ค่ะ นะคะเขามีหมวกผมเขามีถุงมือถุงมือมี 2-3 ถุงมือถุงมือ sterile ถุงมือไม่ sterile นะคะ อีสัตว์ มึงอย่าโง่ นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะนะคะผ้ากันปงกันเปื้อนถุงกันปงกันเปื้อนเขามีให้ใส่สัตว์ก่อนทำหัตถการหรือก่อนใกล้ชิดผู้ป่วยนะคะพอว่าใกล้ชิดผู้ป่วยเสร็จนะคะ ถอดถุงมือ นะคะถอดหมวกถอดผ้ากันเปื้อนล้างมือ7ขั้นตอนอีดอกทองจำใส่สมองหมาปัญญาควายไว้ด้วยอีสัตว์ วีแรงสุด ต้องวีแรงจ้ะนะคะบุรุษพยาบาลบ้านแม่มึงค่ะนะคะกูมีกีค่ะกูเป็นหญิงแท้ค่ะอีสัตว์ นะคะหัวควยช้างลากเย็ดถ้าไม่รู้จริงไม่ต้องพิมพ์มาค่ะนะคะพิมพ์หัวควยมาก็พอ รู้เรื่องยกเว้นอนาคตของตัวเอง อนาคตของตัวเองไว้ถามพ่อมึงจ้ะ นะคะไว้ถามโคตรพ่อโคตรแม่ไว้ถามนะคะสักราชโคตรเฮ้ามึงค่ะนะคะไม่ต้องมาสนใจอนาคตของกูสนใจอนาคตของตัวมึงก่อนสัตว์ นะคะว่าจะอยู่ได้ถึงปูนไหนสัตว์ แม่สบายดีไหมสบายดีค่ะเปิดครัวไหมแม่วันนี้ แหมทำมาเป็นบอกว่าอุบาท อุบาทคือตัวมึงจ้ะอุบาทคือตัวที่พิมพ์จ้ะนะคะกูดูจากโปรไฟล์แล้วกูดูจากนะคะกำพืชมึงแล้วก็อุบาทค่ะ มึงอะโคตรอุบาทโคตรจันไรโคตรอัปรีนะคะโคตรเปรต หรือว่านะคะถ้าหนักสุดนะคะ บัวใต้น้ำค่ะไอ้ต่ำตม น้ำตาลตกริ้วใหญ่โบท็อกเอาไม่อยู่ต้องฟอร์มาลีน ถ้าฟอร์มาลีนไว้ฉีดแม่มึงค่ะนะ แม่เป็นหญิงแท้แล้วฟันแม่ หรือฟันแท้คะของกูฟันแท้จ้ะนะคะฟันแท้มาตั้งแต่เกิดอีสัตว์ นะ วีนฉ่ำคุณพยาบาลขอบคุณค่ะต้องวีนค่ะนะคะขายเยี่ยขายเปรตขายความระบาดขายความจันไรต้องวีนจ้ะนะคะทำงานมาเหนื่อยเหนื่อยเทียนที่ว่าจะเข้ามาแบบนะคะ น่ารักน่ารักอีสัตว์เข้ามาแบบหมาเลยค่ะเข้ามาแบบ นะคะแบบควายแบบโคตรเง่าเยี่ยเลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเยี่ยมาเยี่ยกลับค่ะ แม่สวยมากบอกสูตรหน่อย นะคะ แม่ฝึกงานตำแหน่งอะไร ฟันแบบนี้ทำที่ไหน ทำบนหัวควายมึงค่ะ นะคะทำบนหว่างขามึงค่ะความแบบกูเนี่ยทำบนหัวควายทำบนหว่างขามึงค่ะช้ำ นะคะ จอมแจมสวัสดีค่ะ คนมีประวัติกำลังรับชม นะคะรับชมตรงไหนก่อนนะคะในเมื่อกูบล็อกไปหมดแล้วรับชมตรงไหนก่อนนะคะไม่ต้องเสือกพิมพ์มาค่ะนะคะ ปลายฟ้าสวัสดีค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกๆเรื่องนะคะขอบคุณค่ะมากค่ะ อ๋อนะคะกูสวยแบบกูนี่แหละสวยไม่ต้องไปเทียบกับใครนะคะใครจะสวยอุบาทสวยดีสวยจันไรสวยเยี่ยมก็ให้เขาสวยไปตามสภาพขอเราสวยในฉบับของเราพอค่ะ เมื่อไหร่จะไปเลี้ยงช้างอีกเดือนหน้าค่ะแม่ใส่เกงในแบบไหน ช้อลูกโกค่ะ นะคะใส่เกงในแบบช้อลูกโกเลยค่ะช้อขวาช้อ ม้วนทางฝั่งนี้แล้วก็มาม้วนทางฝั่งนี้ค่ะนะคะเขาเรียกว่าช้อลูกโกค่ะบ้านกูอะนะคะบ้านกูเขาเรียกว่าเกงในช้อลูกโกค่ะสัตว์ แม่ชอบพี่บิวจริงไหม รักแม่แบบนะคะ อยากซิม แม่ทำอาการครับ ทำอาหารไอสัตว์มึงไม่ต้องมาทำอาการไอดอกทองควย รักแม่นะ แม่เหมาะผมยาว แม่ใช้คำว่าสวยได้ประหยัดมากกูประหยัดค่ะกูประหยัดไว้ตอนผมยาวนะคะผมสั้นก็ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้นะคะแล้วก็นะคะไว้ตอนผมยาวค่อยลาล่าค่ะ เหมือนพ่อลุงตัดยางพ่อลุงตัดยางบ้านพ่อมึงสินะคะพ่อลุงตัดยางบ้านพ่อมึงสิเหมือนกูน่ะกูไม่เหมือนใครเหมือนตัวกูนี่แหละดีที่สุดนะเข้ามาดูกูก็เหมือนตัวกูนี่แหละนะคะถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านจ้ะนะคะไม่ต้องช้างลากเย็ดไม่ต้องชักหัวควายมาค่ะไม่ต้องชักหว่างขาใครมาไข่สัตว์นะไม่ต้องดึงน้ำดอน้ำแตดมาจ้ะนะคะไม่อยากดูก็ไปจ้ะนะคะไปเลยค่ะนะ ผมสวยสุขภาพดีครับ เป็นกำลังใจแม่เสมอนะคะ ไม่ต้องใส่คำว่าอีโน่นอีนี่มาค่ะอีชาติไปใช้กับพ่อมึงจ้ะนะคะไปใช้กับพ่อมึงจ้ะนะคะไม่ต้องมาใช้กับกูกูน่ะน้องเฟิร์นเท่านั้นนะคะอีหัวควาย ทำอาหาร แม่ถอด square root หน่อยถอด square root square root มึงพิมพ์เหี้ยอะไรมาขนาดตัวหนังสือมึงพิมพ์มาภาษายังเพี้ยนเลยสัตว์นะคะไปเรียนมาใหม่ดอกทองช้างลากเย็ดถ้ามึงไม่แน่ใจมึงอย่าเสือกพิมพ์มาค่ะ ควันสวยสุขภาพดี อยากให้แม่ถอดหัวไว้ไปถอดบ้านพ่อมึงค่ะไว้ให้แม่มึงถอดกับพ่อมึงพอนะจ๊ะไม่ต้องอาศัยกูแล้ว เฟิร์นไหน เลิกด่าสักวันได้ไหมต้อมผักไห่ไม่ค่ะต้อมนะคะมันอุบาทมาจะอะไรมาเราต้องจัดการค่ะนะคะมันไม่มีหรอกค่ะที่จะมานั่งอวยยศอวยพรอวยเยี่ยอยู่ค่ะนะคะกูไม่อวยจ้ะ พูดมากชิงหมิง เอ้าพูดมากก็น่าไรกูจ้ะมึงฟังไม่ได้ออกไปค่ะนะคะไปขายสวยขายบ้าขายเยี่ยของมึงก็มึงออกไปค่ะฟังไม่ได้คือจบจ้ะอย่าเสนอ แม่หน้าสดเหรอวันนี้ หน้าสดแม่หวานฉ่ำมาก ให้ด้วยฉ่ำอะไรคะ เลิกด่ามั่งเถอะจะน่ารักไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่ต้องน่ารักแล้วค่ะน่ารักมานานแล้วนะคะต่อไปนี้ก็คือหน้าเปรตไปเลยจ้ะหน้าอุบาทไปเลยจ้ะจบ รอชมครัว กูมองกล้องตลอดค่ะแม่หน้าสด รอชมครัวน้องเฟิร์นครับรักแม่นะครับนสเอนามสมมุติ ใช่ค่ะแม่ด่ามาด่ากลับ ค่ะกูให้มานั่งขายแบบนะคะจะขายสวยเหรอจะนั่งแอปเหรอไม่ค่ะนะคะนั่งแอปกูไม่นั่งแอปแล้วค่ะด่ามาด่ากลับค่ะจันไรมาจันไรกลับเยี่ยมาเยี่ยกลับควายมาควายกลับค่ะนะคะสัตว์นรกมากูก็สัตว์นรกกลับค่ะ แม่สิริโฉมงดงามมากแม่ไปบุรีรัมย์วันไหนล่ะคะแม่หน้าสวยมากเหมือนลูกนิมิต น่ารักกี่โมง คนส่งชุดชุดส่งคนคนส่งของไว้ไปส่งของบ้านพ่อมึงจ้ะ พี่ตูนไปไหนแม่รีวิวบ้านแม่หน่อยเป็นกำลังใจให้แม่เสมอ แม่อุบาทไปเลยค่ะนะคะทำกับข้าวอะไรครับวันนี้ แอปยังไงก็ลุงอยู่ดี เฮ้อ นะคะกูไม่แอปค่ะชะนีก็คือชะนีค่ะมึงเอาอะไรมาเป็นลุงคะลุงคือหัวควายมึงค่ะลุงคือหัวควายมึงแน่นอนจ้ะลุงคือปากหมาของมึงจ้ะลุงคือความเหี้ยของมึงค่ะลุงคือความจันไรของมึงค่ะลุงคือโคตรอัปรีของมึงจ้ะ แม่ใส่เสื้ออะไร รักแม่มากดูทุกวันขอบคุณค่ะ วันนี้ซื้อผลไม้ให้แม่เสวยยัง วันนี้ยังไม่ได้เข้าไปเยี่ยมท่านเลยนะคะเพราะว่าต้องรีบกลับมานะคะบ้านก่อน ไอพิษบูล ไอพิษบูลคือไปด่าพ่อมึงหนดจ้ะไปเลยค่ะนะคะพ่อมึงคงจะน่ารัก พ่อมึงคงจะดุหน้าดูเหมือนพิษบูลเลยส่วนตัวมึงอ่ะนะคะขี้กลากค่ะนะคะหมาขี้กลากขี้เกลื่อนขี้เรือนค่ะนะคะคอยจะกัดคอยจะ เยี่ยกับคนอื่น จูเนียร์บอกว่าแม่ควบคุมอารมณ์หน่อย จูเนียร์ควบคุมมาตลอด แต่วันนี้ต้องจัดค่ะ เพราะมันเยี่ยมาก็ต้องเยี่ยกลับค่ะจูเนียร์เข้าใจนะ เป็นกำลังใจให้เสมอ ทำงานวันนี้เหนื่อยไหมสู้ๆค่ะ เหนื่อยค่ะ แต่ก็สู้ค่ะ แม่วินฉ่ำมาก แม่แอรีสวยจัง แม่ใส่ถุงยางไหม ไม่ค่ะ ของกูกลัวถุงยางแตกค่ะ ไม่ต้องใส่ค่ะนะคะ เอาสดไปเลยค่ะฉ่ำนะคะ เนื้อถึงเนื้อคือเลิศ วินฉ่ำโบ๊ะ สัตวแพทย์ไว้มึงไปเป็นนะคะ ไว้โคตรพ่อโคตรแม่มึงค่ะนะคะเพราะโคตรแม่โคตรพ่อโคตรแม่มึงไม่ได้รับการศึกษามาแล้ว ตัวมึงเองก็ไม่ได้รับการศึกษามาอีก แล้วพิมพ์แต่ข้อความอุบาทมาสมควรแล้วค่ะ จันไรตัวเปรตตัวเยี่ยอยู่ไหนจ๊ะเข้าตัวมึงหมดจ้ะนะคะ เพราะเยี่ยได้ใจจริงๆ อะไร อะไร นะคะ มึงถามอะไรอะไรไปถามพ่อถามโคตรพ่อโคตรแม่มึงหนูค่ะนะคะ ไปถามโคตรเยี่ยกันทั้งหลายหนูค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนขานะคะ เราก็นะคะ มาไลฟ์สดกันแล้วทักทายกันแล้วนะคะ ก่อนจะไปอาบน้ำก่อนจะไปซักชุด ก่อนจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ในครัวนะคะ ก็ขอให้ทุกคนจงมีความสุขนะคะ แล้วตัวเยี่ยตัวไหนที่พิมพ์เยี่ยมาอุบาทมา อย่าลืมนะคะ ลากเอากลับไปซะด้วยนะคะ อย่าให้เกลื่อนหน้าจอโทรศัพท์กูนะคะ ลากเอาไปแดก ลากเอาไปกิน ลากเอาไปเป็นสันดานนะ สัตว์นะจำไว้นะคะ คนดีทำอะไรตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แต่คนชั่วทำยังไงก็อุบาทนะคะ จันไรนะคะ สัตว์นรก อย่าหาทำเถอะค่ะนะคะ อย่าหาทำด่ามา มึงไม่ดูสารรูป มึงไม่ดูกำพืช มึงไม่ดูสังขาร แล้วก็มึงไม่ได้รับการศึกษามาเท่าที่ควร จันไรคือจันไรค่ะ บ๊ายบาย